ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ล้างจาน Dish Happy เนสกาแฟคาราเมลลี่ คุณนายจ่ายตลาดมาแล้วเจ้า วันนี้เรามาอยู่กันที่จังหวัดเจียงไฮ้เจ้า เหนือสุดในสยามชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง พร้อมแล้วมุ่งหน้าสู่เชียงรายกันดีกว่าเจ้า สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะเก้าโมงครึ่งแล้วค่ะ วันพฤหัสบดีแบบนี้นะคะ เจออาตุ๋ยที่โมเดิร์นไนน์ทีวีคุณนายจ่ายตลาดมาแล้วค่ะอุ้ยแต่ละหน้าตาดู fresh สดชื่นกันทั้งทีมงานคุณนายจ่ายตลาดเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้นะคะ เรามานอนที่จังหวัดเชียงราย พักผ่อนกันอย่างเต็มที่บรรยากาศดีๆนะคะ พร้อมแล้วจะไปพบกับคุณนายวิชดาวังเสมอค่ะ ท่านนายกเหล่ากาชาดและประธานแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดเชียงรายนะคะ คุณผู้ชมคะวันนี้นะคะ คุณนายจะพาเราไปสักการะนมัสการเจ้าแม่กวนอิมค่ะ ที่วัดห้วยปลากั้งนะคะ ดีจังเลยอ่ะ อากาศก็ดี อาหารก็อร่อย แถมยังจะได้ไปสักการะสิ่งยึดเหนี่ยวหัวใจเราเป็นสิริมงคลมากๆ งั้นออกเดินทางไปพบคุณนายเลยค่ะ โอ้โห สวยมาก แล้ววัดใหญ่วัดโต วัดห้วยปลากั้ง แล้วคุณนายอยู่ตรงไหนของวัดล่ะคะ เดี๋ยวขออนุญาตโทรตามหาคุณนายนะคะ สวัสดีค่ะคุณนายค่ะอาตุ๋ยค่ะ
ค่ะอาตุย
คุณนายค่ะวัดใหญ่มากแล้วก็สวยมากแต่ไม่ทราบว่าคุณนายอยู่ที่ไหนอะคะ
ที่รออยู่ตรงองค์เจ้าแม่กวนอิมที่แกะสลักด้วยไม้นะคะตุย
โอเคค่ะ เดี๋ยวขึ้นไปหาค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณนายคะ
ค่ะตุยสวัสดีค่ะเดินทางเหนื่อยไหมคะ
อ่าโอเคมากเลยค่ะอุ้ยตาย
สวยไหมคะ
สวยมากเลยค่ะนี่คือพระโพธิสัตว์กวนอิม
ค่ะค่ะเชิญอาตุยนมัสการพระโพธิสัตว์ก่อนนะคะ
ค่ะอ๋อ
เอ๊ดีจังเลย
ดีจังเลยค่ะ
เป็นไงคะอากาศเชียงราย
เอาอากาศเชียงรายสบายมาก แล้วก็วัดเนี่ยนะคะเราจะเห็นได้ว่าข้างด้านนอกก็จะมีการก่อสร้าง เหมือนพระโพธิสัตว์กวนอิมองค์ใหญ่มาก
องค์ใหญ่มากค่ะ
อยู่ด้านนอกนะคะโอ้โหนี่โชคดีมากเลยที่คุณนายชวนมาที่นี่
ค่ะ ค่ะองค์เจ้าแม่กวนอิมที่ประดิษฐานอยู่ในพระเจดีย์เก้าเก้าเหลี่ยมเนี้ยนะคะ
ค่ะ
เอ่อทำจากไม้จันหอมค่ะ
อ๋อถึงว่าเข้ามาหอมกลิ่น
ค่ะทำจากไม้จันหอมองค์ท่านเนี่ยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นที่นับถือของประชาชนที่จะขึ้นมากราบขอพรนะคะ
คุณนายค่ะขณะนี้เราเข้ามาอยู่ในฐานของพระเจดีย์
ค่ะฐานของพระเจดีย์เก้าเหลี่ยม
ซึ่งพระเจดีย์ สูงใหญ่มากค่ะ
ข้างบนแต่ละชั้นก็จะมีพระโพธิสัตว์กวนอิมปางต่างๆ
ค่ะ อ๋อ
ค่ะ มีทุกปางปางต่างๆรอบ
ซึ่งก็แกะสลักด้วยไม้จันหอมเช่นเดียวกัน
ค่ะแกะสลักด้วยไม้จันหอมค่ะ
โหสวยงามมากนะคะ
ค่ะ
คุณนายก็เลยอยากจะนัดกันที่นี่
อย่างนั้นที่นี่เพราะว่าวัดนี้ มันเป็นเหมือนหนึ่งในสิ่งมหัศจรรย์ของจังหวัดเชียงราย
ค่ะ
ที่สร้างขึ้นมาเนี่ยอยู่บนยอดดอยแล้วก็สวยงามมากแล้วก็คนเลื่อมใสศรัทธามากราบขอพรกันเยอะ
ค่ะ
ไม่ใช่จะมีแต่ชาวไทยนะคะชาวต่างชาติคนจีนคนสิงคโปร์เวลามาเขาก็จะมากันที่เนี่ยค่ะ
ค่ะ
มากราบเจ้าแม่กวนอิม
อืมฉะนั้นคุณผู้ชมนะคะ มาเชียงรายอย่าได้พลาดที่จะมาที่นี่
ค่ะ
โอ้เป็นสิริมงคลนะคะ คุณนายค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ได้มาเห็นความยิ่งใหญ่รู้สึกได้ถึงศรัทธาของพุทธศาสนิกชนที่เชียงรายนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ดีเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่อยากให้คุณผู้ชมมา แล้วเดี๋ยวคุณนายจะพาไปไหนต่อคะเนี่ย
เรากลับไปที่จวนกันค่ะไปไปดื่มกาแฟกันก่อนนะนะคะ
ฮะ ใช
ใช่ไปดื่มกาแฟก่อน
่ว่าแล้วทำไมไม่กระชุ่มกระชวยยังไม่ได้ดื่มกาแฟ
อ่า ต้องไปดื่มกาแฟค่ะ
<laughs> ค่ะ กลับมาสู่